สวัสดีค่ะ พบกับ DSI Talk กันเช่นเคยนะคะ กับช่องทางการของ DSI Network นะคะ ซึ่งเราก็จะมีการนำเอาความรู้ต่างๆ ที่เป็นองค์ความรู้ตามพระราชบัญญัติของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ มาเผยแพร่ให้กับพี่น้องเครือข่ายของเราทั้งภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งก็ปรากฏว่าหลายๆ ครั้งที่เรานำเรื่องของเอ่อพระราชบัญญัติของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ออกมาเผยแพร่ครั้งใดเราก็จะมีจำนวนของสมาชิกเครือข่ายนะคะ ให้ความสนใจมาก เนื่องจากว่าภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ เป็นภารกิจที่ค่อนข้างแตกต่าง แล้วถ้าเกิดถ้าเราทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็เสมือนว่าเราเป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็สามารถช่วยเหลือเอ่อกรมสอบสวนคดีพิเศษได้ ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกเครือข่าย หรือพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ติดตามรับชมรายการของ DSI Talk เป็นประจำ จะทราบได้ว่าทุกๆ ครั้งที่เรามีการเผยแพร่เรื่องของภารกิจนะคะ ความสนใจของทุกท่านเนี่ยค่ะ ที่เอ่อเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ชมรายการของเราเนี่ยมีปริมาณค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ วันนี้นอกจากเราจะเชิญผู้อำนวยการสำนักคดีการเงินการธนาคารมาแล้วนะคะ เรายังมีผู้ร่วมรายการซึ่งเป็นสมาชิกเครือข่ายของเรานี่แหละค่ะ ต้องการทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระราชบัญญัติฉบับนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะทำอย่างไรที่จะช่วยเหลือกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในสายของเราแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางเอ่อสหภาพยุโรปนะคะ คุณนารีเวเนสนะคะ ก็อยู่ในสายแล้ว แล้วก็เป็นเครือข่ายที่อยู่เขตมีนบุรีนะคะ ก็พี่บางเหลิมนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านจังหวัดน่านก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เข้าสายมาแล้ว รวมทั้งเอ่อทั้งฝั่งธนบุรีใช่ไหมคะ ก็เข้ามาสายมาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องสุดาวีก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมนะคะ ในการที่จะให้คิวในการถามตอบนะคะ ในรายการ แล้วถ้าหากพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมนะคะเอ่อรายการของเราเนี่ยเขาก็จะเข้าสายเข้ามาเรื่อยๆใน Google Meet นะคะ เราก็กำลังประสานอยู่ว่าใครที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการธนาคาร แล้วถ้าเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยจะมาช่วยเหลือได้อย่างไรนั้นต้องไปติดตามรับชมกันค่ะ ตอนนี้ไปที่น้องอั๋นเลยนะคะ น้องอั๋นก็จะแนะนำเอ่อผู้อำนวยการกองเอ่อคดีการเงินการธนาคารให้ทราบ เชิญน้องอั๋นได้เลยค่ะ
ครับสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุลผู้อำนวยการกองคดีการเงินการธนาคารและการฟอกเงินครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามแรกเลยเนาะ น้องอั๋นเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็จะ ขอเรียนถามผอนะครับเรื่องภารกิจและอำนาจหน้าที่ของกองคดีการเงินการธนาคารและการฟอกเงินครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับก็ในส่วนของ ตัวผมเองนะครับก็เพิ่งได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองคดีการเงินการธนาคารและการฟอกเงิน ชื่อยาวนิดนึงนะครับ เมื่อต้นต้นปีนี้เองครับก็มารายงานตัวทำงานก็วันที่ห้ามกราคม ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่ากองคดีการเงินการธนาคารเนี่ยเป็นเป็นเป็นกองที่เป็นภารกิจหลักของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งเรารับผิดชอบในการสืบสวนสอบสวน ป้องกันปราบปรามการกระทำผิด ที่พูดกันง่ายๆ คือในตลาดเงินและตลาดทุน
อืม
ครับตลาดเงินก็ในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับสถาบันการเงิน
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงิน ในเรื่องของเอ่อภารกิจที่เกี่ยวข้องกับธนาคารนะครับส่วนตลาดทุนก็เป็นที่เข้าใจกันง่ายๆ ก็คือใน การทำผิดที่เกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
เรื่องหุ้นนะครับเรื่องของการลงทุนนะครับ
อืม
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่เราเรียกกันว่าอาชญากรรมคอปกขาวหรือ white collar crime
อือฮึ
ซึ่งอันนี้จะเป็นเหตุผลหลักตามเจตนารมณ์ในการก่อตั้งกรมสอบสวนคดีพิเศษเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้คือภารกิจหลักของ
อันนี้ก็ ภารกิจหลักนะคะ
ของของกองคดีการเงินการธนาคาร
อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหุ้น เรื่องเงิน เรื่อง เอ่อการเงินการธนาคารนะคะในเอ่อตลาดหลักทรัพย์หรือกลตนะคะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะมีอำนาจหน้าที่เข้าไปดำเนินคดี ทีนี้ลักษณะหรือว่ารูปแบบหรือว่าพฤติการแห่งคดีเนี่ยค่ะ บางทีเราอาจจะมองไม่เข้าใจว่าถ้ามันเป็นคดีการเงินการธนาคารนะคะเอ่อผอ.รบกวนยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหมคะสำหรับเอาคดีการเงินการธนาคารก่อนค่ะ
ครับ เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับก็เราจะยกตัวอย่าง เป็นเป็นตัวคดีก็อาจจะอาจจะลงรายละเอียดไปไปเยอะนะครับเวลานะครับก็ก็จะเรียนอย่างนี้ว่าเรามีกฎหมายและ
ค่ะ
ความผิดที่อยู่ในความรับผิดชอบของเราเนี่ยเราแบ่งเป็นสี่กฎหมาย
ค่ะ
สี่กฎหมายแต่มันยังมีเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งคือเรื่องการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเดี๋ยวตอนท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันแรกก็เป็นเรื่องของกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน หรือไอ้ที่เราเราเราเรียกกันว่าโพยกวน นะครับ
อืม
เป็นเรื่องของการนำหรือส่งมอส่งเงินออกไปต่างประเทศหรือเข้ามาในประเทศโดยไม่รับอนุญาต
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความผิดตาม กฎหมาย ว่าด้วยการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน
อืม
อันนี้เนี่ยถ้าจะ รับเป็นคดีพิเศษเนี่ยเรามีเกณฑ์การรับอยู่ที่ห้าสิบล้านบาทขึ้นไป นะครับ
อืม
คือจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งเงิน หรือนำเงินออกไปนอกราชอาณาจักรหรือเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยถ้าเกินเกินห้าสิบล้านบาทขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ
กฎหมายที่สองก็เป็นกฎหมายว่าด้วยบริษัทมหาชน
อือฮึ
เป็นเรื่องของการที่คือบริษัทมหาชนเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ของใครคนหนึ่ง นะครับมันเป็นของประชาชนทั่วไปที่ที่เป็นผู้ถือหุ้น
ค่ะ
แต่การดำเนินการของบริษัทเนี่ยมันต้องต้องมีผู้บริหารมาเป็นคนจัดการการกระทำของผู้บริหารที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อ บริษัทมหาชนนั่นเองหรือประชาชนผู้ถือหุ้นเสียหายเนี่ยอันนี้ก็เป็นความผิด อันนี้ความผิด
อืม
ความผิดตามกฎหมายนี้ที่จะเป็นเกณฑ์เข้ารับ เอ่อเป็นคดีพิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็ห้าสิบล้านบาทขึ้นไปเช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ
กฎหมายที่สามเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการจัดทำบัญชีเท็จการซื้อขายหลักทรัพย์โดยไม่เป็นธรรมเช่นการปั่นหุ้นนะครับการสร้างราคาเท็จนะครับสร้างร่างราคาเพื่อจะปั่นราคาหุ้นให้มันสูงขึ้นไปในเรื่องของเอ่อการแพร่ข่าวหรือการใช้ข้อมูลภายในหรือ
อืม
Insider
อืม
อันนี้ ทำให้ราคาหลักทรัพย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปโดยไม่เป็นธรรมคนที่ไม่ได้มีส่วนเข้าไปรู้เห็นตรงนี้ก็จะเสียเปรียบคนอื่นคนที่ได้ได้ได้รู้เห็นตรงนี้นะครับมันก็จะกลายว่า
อืม
มันไม่เป็นธรรมต่อประชาชนทั่วไปนะครับก็เกิดให้เกิดความเสียหายความเสียหายตรงนี้ถ้าตั้งตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปเนี่ยกรมสอบสวนคดีพิเศษจะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
กฎหมายที่สี่เป็นกฎหมายว่าด้วยธุรกิจสถาบันการเงิน
อืม
แต่ธุรกิจสถาบันการเงินก็คือพวกธนาคารนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับเครดิตฟองซีเออะไรชื่อชื่อที่เราเรียกกันนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจโดยไม่รับอนุญาตหรือ ประกอบกิจการงานที่รับอนุญาตแต่ไม่เป็นไปตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด อันนี้จะไม่มีเกณฑ์ไม่มีเกณฑ์เรื่องของวอลลุ่มราคานะครับจะเป็นเรื่องของความซับซ้อนเป็นเรื่องของ การที่มีส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจสังคมหรือเป็นองค์กรอาชญากรรมพวกนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในเกณฑ์ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการ
ค่ะ
กฎหมายที่ที่ว่าสี่ฉบับแล้วนะครับฉบับที่ห้าก็เป็นเรื่องกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ค่ะ เดี๋ยวเราละไว้ที่ในฐานที่เข้าใจก่อนเนาะในเรื่องของการฟอกเงิน
ครับ
กลับไปที่กฎหมายฉบับแรกก่อนนะคะ ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนเงินตรา หรือว่าการส่งเงินไปต่างประเทศนะคะ กฎหมายว่าด้วยการแลกเปลี่ยนเงินตรานะคะ เมื่อสักครู่นี้ผู้อำนวยการกองได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องคดีการเงินการธนาคารนะคะ ก็พูดถึงกฎหมายทั้งหมดสี่ฉบับด้วยกัน จริงๆเรามีอันนึงเนาะคือการฟอกเงิน
ใช่ครับ
แต่เราเอาที่เราคิดว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะ ตรงเรื่องของกฎหมายสี่ฉบับ อันที่หนึ่งเป็นเรื่องของกฎหมายแลกเปลี่ยนเงินตรา อันนี้มันเท่ากับเหมือนกับการนำเงินเข้ามาในราชอาณาจักรหรือการนำออกด้วยไหมคะ
นำออกด้วยครับนำทั้งนำเข้าและส่งออกครับ
นำออก นำเข้าและส่งออก ถ้ากระทำโดยไม่ชอบ
ครับโดยไม่รับอนุญาต
การไม่ชอบอย่างนี้เป็นลักษณะแบบไหนคะ คือไม่ได้รับอนุญาตเหรอคะเขา
ใช่ครับไม่รับอนุญาตหรือลักลอบนะครับลักลอบซึ่งซึ่งมันก็จะไปเป็นความผิดตามตามกฎหมายศุลกากรด้วยนะครับนอกจากที่จะเป็น
ลักลอบเข้ามา อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแล้วแสดงว่าการนำเงินเข้าและออกเนี่ย มันจะต้องสำแดงให้เข้าใจว่าปริมาณเงินนำเข้ามาไม่เกินเท่าไหร่ หรือนำออกได้ไม่เกินเท่าไหร่อย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
อ่า แล้วลักษณะของการกระทำที่เราเคยพบเห็นเนี่ยค่ะ มันเป็นลักษณะไหนอะคะ
คือเอา
เช่นเอามากเกินไปหรือไม่แจ้งหรือยังไงคะ
ครับกรณีกรณีเอ่อกรณีที่นำเข้าส่งออกที่เราเราเห็นง่ายๆคือเรียกว่าการถือเงินเข้ามาหรือว่าเอ่อเงินสดข้ามแดน อันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งเอ่อ
ค่ะ
กำหนดไว้ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ สองหมื่น บาทนะครับในการนำนำส่งออกนะครับแต่นี้ผมผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนนะครับ
อืม นำค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งซึ่งอันเนี้ยศุลกากรเขาในฐานะที่คนคนที่ดูชายแดน ไม่ว่าจะเป็นทางทางสนามบินหรือว่าชายแดน รอบๆประเทศ
ค่ะค่ะ
รวมถึงท่าเรือเนี่ยเขาจะตรวจนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ที่เราเราเรียกกันโดยติดปากว่าโพยกวน
ค่ะ
โพยกวนเนี่ยไม่มีเงินไปนะครับ โพยกวนไม่มีเงินไปคือถ้าเราประสงค์ที่จะส่งเงินไปสมมติอ่า ไปประเทศจากจากประเทศไทยไปประเทศ A เนี่ยครับ
ค่ะ
เราก็เอาเงินของเราเนี่ยให้คนที่ประกอบการในประเทศไทย แล้วเราก็ถือแค่ โน้ต
โน้ตว่าเอาไป
โน้ตที่เป็นสัญลักษณ์ระหว่างผู้ประกอบการสองประเทศจากประเทศไทยกับประเทศ A นะครับ
ค่ะ
ถือไปให้คนที่ประกอบการในประเทศ A ก็คือเครือข่ายเขานั่นแหละครับ เขาก็จะเอาเงินในส่วนที่เราให้ในประเทศไทยเนี่ย ให้เราที่ประเทศ A โดยต้องไม่ต้องถือเงินไปไม่ผ่านสถาบันการเงินไม่ต้องมีการเสียภาษีไม่ต้องมีอะไรแต่มีค่าดำเนินการเท่านั้นเองอันเนี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องของการกระทำผิดฐานเอ่อที่เรียกว่า
อ้าว อ้าวแล้ว
เอ่อ
โพยกวน
โพยกวน
ช่วยโพยกวนนะฮะการควบคุมการแลกเปลี่ยนเงิน
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้พี่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ พี่ๆเข้าใจไหมคะตรงนี้ พอเข้าใจไหมคะ โพยกวน
เอ่อไม่ได้ยินครับที่น่านไม่ได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยินเลยค่ะ อ่าถ้าอย่างนั้นเรากลับมาตรงนี้ใหม่นะคะ เดี๋ยวระหว่างที่กำลังเช็คเสียง แต่ว่าผู้ชมทางบ้านได้ยินอยู่เนาะน้องอั๋น
ครับ
แต่ว่าในห้องส่งเราเนี่ย เดี๋ยวเราให้พี่ๆเขาช่วยถามอีกครั้งหนึ่ง อธิบายสั้นๆ ตรงนี้พี่ตุ๊กกี้ไม่เข้าใจเนาะ เช่นเขาถือโพยกวนเนี่ยหมายถึงว่า เออประเทศที่อยู่เอ่อข้างนอกเนี่ยเขาต้องมีตัวเงินอยู่ใช่ไหม เขาถือเงินอยู่
ใช่
อ่าแสดงว่ามันจะต้องมีลักษณะ contact point ร่วมกันถูกไหมคะ
ถูกครับก็คือสมมุติว่าผมเป็นผู้ประกอบการเอ่อเอ่อเรื่องเรื่องของการส่งเงินเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตัวผมเองอยู่ทั้งสองฝั่ง ผมก็มีเอ่อร้านของผมอยู่ในประเทศไทยแล้วก็มีร้านของผมอยู่ที่ที่ประเทศ
ค่ะ ค่ะ
A นะครับอาจจะเป็นประเทศอะไรก็ได้ในประเทศ
ค่ะ
A ซึ่งถ้าสมมุติว่า เราส่ง สินค้าผิดกฎหมาย นะครับมาที่ประเทศไทยเรารับสินค้ากันด้วยวิธีการใดก็ตามเนี่ยเราจะจ่ายเงินไปยังประเทศ A เนี่ย ถ้าเราจ่ายเงินโดยการหอบเงินไป
ค่ะ
หรือ ถือถือไปเนี่ยมันก็จะเสี่ยงในการตรวจเจอนะครับหรือส่งผ่านสถาบันการเงินก็จะไม่มีมูลหนี้ที่ชอบด้วยกฎหมายก็จะส่งไม่ได้อีก
ค่ะ อ่าค่ะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการนี้
ใช้โพยกวน
ก็จ่าย คนที่จะทำคนที่จะจ่ายเงินในประเทศไทยเนี่ยก็เอาเงินมาให้ผม ผมก็ไม่ต้องเอาเงินไปผมก็เก็บเงินผมไว้ที่นี่ นะครับแล้วก็ ทางทางฝั่งปลายทางเนี่ยก็จะถือสัญลักษณ์ที่สามารถเบิกเงินได้เนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าโพยเนี่ยครับ
ค่ะ
มามาที่สาขาของผมที่ประเทศ A ก็มาเบิกเงินไอ้ตัวที่เขาจ่ายให้ผมที่ประเทศไทยเนี่ยแหละก็เบิกจากประเทศ
ค่ะ อ๋อ
A ไป มันคือเงินของผมทั้งสองฝั่งอ่ามันเป็นคือการประกอบการทั้งสองฝั่งคือผมก็ได้เงินในส่วนที่ผมต้องจ่ายไปครบถ้วนบวกทั้งค่าดำเนินการ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือไม่ต้องมีการจ่ายเงินกันข้ามแดน แล้วก็ไม่ต้องมีการผ่านสถาบันการเงิน
เออ ไม่ต้องผ่านสถาบัน คือไม่ต้องผ่านธนาคาร
ใช่ครับ
หรือไม่ต้องผ่านยังไง
ครับ
คุณนลีเคยเห็นลักษณะแบบนี้บ้างไหมคะ คุณ คุณนลีเคยเห็นลักษณะการ เอ่อ โพยกวนแบบนี้บ้างไหมคะ ที่ไปอังกฤษเนี่ย อ่า อาจจะยังไม่ได้ยินนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวปืนลองเช็ค เช็คใหม่ก็แล้วกันว่าทำไมไม่ได้ยินนะคะ เอ้า
ได้ยินแล้ว
ได้ยินไหมคะ เมื่อสักครู่นี้ผอ.กองเนี่ยค่ะ ได้กรุณาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ โพยกวน
โพยกวน
โพยกวนหมายถึงเขาถือกระดาษอย่างเงี้ย กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยค่ะ เอ่อ ไปจ่ายสินค้าในอังกฤษสมมุติสมมุตินะ
ในต่างประเทศ
เป็นกรณีสมมุติขึ้นมา เรา เอ่อ น้องก้มต่ำหน่อยค่ะ แล้ว แล้ว คือทำธุรกรรมในบ้านเราเนาะ แต่ไปขึ้นเงินกับอีกประเทศหนึ่งโดยถือกระดาษแผ่นเดียวไป มีไหม เคยเห็นไหมแบบเนี้ย
เอออันนี้ยกตัวอย่างจากจากตัวเองนะคะเพราะตัวเองก็ทำธุรกิจเป็นคู่ค้ากับชาวต่างชาติ
แต่มันผิดต่อกฎหมายนะ
ถามว่ามีไหม ค่ะก็ก็มีลักษณะนี้มีค่ะ แต่ว่ามูลค่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดเป็นร้อยล้านอะไรขนาดนั้นค่ะ ไม่ได้อยู่ในไม่น่าจะเข้าเป็นเอ่อเครือข่ายอ่า
อืม
ไม่ได้เข้าไปในข่ายการฟอกเงินแต่มีมีลักษณะนี้ก็ก็มีค่ะ
อืม มันต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ก็
ครับ
ถามได้เลยไหมคะถามได้เลยไหมคะถามท่านได้เลยไหมคะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขออธิบายอีกสามอันเนาะ เมื่อกี้ผอ.
คือนาลีไม่ค่อยได้ยินเสียงมากเลยค่ะเบามากเลยค่ะ
อธิบายไปแล้วหนึ่ง เสียงเบามากเลยใช่ไหมคะ เราน่าจะเอา เอ่อ ตัวนี้ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
ต้องใส่ไมโครโฟนไหมคะเบามากเลย
ไม่มันมี
เอ่อ
ค่ะ
ไมโครโฟนอยู่ที่เราเนี่ย
ต้องใช้ไมโครโฟนกับตัวนี้ เข้าใจว่าต้องใช้ไมโครโฟนกับไอ้เครื่องรับตัวนี้นะคะ อ่า เอาอย่างนี้ไปกฎหมายฉบับที่สองเนาะ เดี๋ยวยื่นหน้าไปใกล้ๆ เมื่อสักครู่นี้ผอ.อธิบายกฎหมายทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันที่สำนักเอ่อการเงินการธนาคารกองคดีการเงินการธนาคารรับผิดชอบนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงกรณี กฎหมายแลกเปลี่ยนเงินตรา มันก็คือการนำเงินแบบระหว่างสองประเทศนะคะ แต่ว่าสามารถที่จะไม่ต้องถือเงินสดไป แต่ใช้โพยกวน ก็คือถือกระดาษ แล้วก็มีสัญลักษณ์ในการที่จะไปขึ้นเงินกับอีกประเทศหนึ่งได้เนาะ แต่ทีนี้พอมาอันที่สองค่ะ เป็นเรื่องของบริษัทมหาชน ผอ.รบกวนอธิบายอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ เผื่อพี่ๆที่อยู่หน้าจอในตอนนี้ค่ะ จะได้เข้าใจด้วยค่ะ
บริษัทมหาชนก็คือเอาง่ายๆก็คือเอ่อถ้าถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็คือ Public Limited
Public Limited ค่ะ
ครับมันมันมันไม่ใช่ company company ปกติอะครับก็คือถ้า company ปกติมันจะมีผู้บริหารที่เป็นเจ้าของ แต่มหาชนเนี่ยก็คือประชาชนที่ถือหุ้นนั้นเป็นเจ้าของนะครับ การการที่ที่พอมันมันมีประชาชนหลายคน เอ่ออาจจะทั่วทั่วประเทศหรือทั่วโลกเป็นเจ้าของบริษัทนี้นะครับเป็นเจ้าของหุ้นในบริษัทนี้
อืม อืม อืม
มันก็มีความจำเป็นต้องให้มีผู้บริหารบริษัทมหาชนขึ้นมาบริหารจัดการ เพราะทุกคนที่เป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามาบริหารจัดการงานในบริษัทได้ทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวแทน การกระทำความผิดของ ผู้ที่มาเป็นตัวแทนนะครับ
อืม
ก็มีความสำคัญตรงนี้ว่าถ้าเขาก็ทำแล้วเกิดความเสียหายต่อบริษัทมหาชนนั้นหรือตัวของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะเป็นความผิดตามกฎหมาย ว่าด้วยบริษัทมหาชน ความผิดที่พูดถึงก็จะเป็นเรื่องของการยักยอก
อืม
ยักยอกเงินที่จะควรจะเป็นของบริษัทมหาชนหรือควรจะเป็นของผู้ถือหุ้นเนี่ยครับเอาไปเป็นของตัวเองหรือผู้อื่นนะครับที่เราที่เราเรียกกันว่าไซฟอนเงิน
อืม
บางทีก็จะเป็นการไปซื้อทรัพย์สินในในเอาเงินของ เอ่อของมหาชนเนี่ยไปซื้อทรัพย์สินที่ราคาแพง นะครับแล้วก็ไปขายต่อในราคาถูกให้กับพวกตัวเองเงินส่วนต่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความเสียหายที่มหาชนเสียหายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างที่ที่จะได้นำเสนอครับ
สงสัยอีกแล้ว
เอ่อแบบนี้มี เขาเรียกว่ามีเอ่อมูลค่าไหมคะว่ามูลค่าขนาดไหนถึงถึงเข้าข่ายการฟอกเงินนะคะ
อันนี้ไม่ใช่การฟอกเงินเป็นเรื่องของบริษัทมหาชน อธิบายง่ายคือกฎหมายการเงินการธนาคารเนี่ยค่ะที่มีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่ฉบับด้วยกัน เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเรื่องของกฎหมายที่ว่าด้วยการแลกเปลี่ยนเงินตรา นั่นก็คือการนำเงินออกออกไปนอกประเทศกับนำเงินเข้ามาในประเทศ อันที่สองพูดถึงบริษัทมหาชน บริษัทมหาชนเนี่ยก็คือหมายถึงผอ.บอกว่ามีประชาชนเนี่ยหรือว่าคนทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยเอ่อเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นร่วมเนาะ
ครับ
แล้วก็จะต้องมีผู้บริหาร แต่ผู้บริหารเนี่ยกระทำมิชอบ นั่นก็คือการไซฟอน การไซฟอนก็หมายถึงการยักยอกเอาเอ่อทรัพย์สินมาเป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเอาไปเงินบริษัทเนี้ยไปลงทุนซื้อของในราคาที่แพงกว่าราคาเป็นจริง
ครับ ใช่
พี่พี่ตุ๊กกี้เข้าใจถูกไหม
ก็มันจริงอาจจะอาจจะแพงกว่าจริงหรือว่าราคาตามจริงก็ได้ครับแต่ว่าเราเราเขาเวลาเขาเพราะเพราะบริษัทเนี่ยวัตถุประสงค์คือการลงทุน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอพอไปซื้อมาแพงแต่ขายถูกแต่ขายการขายถูกเนี่ยขายให้กับพรรคพวกตัวเองหรือขายให้ญาติตัวเองไปเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆจะได้เห็นภาพนะครับไอ้ตรงเนี้ยส่วนต่างตรงนี้เนี่ยถือว่าบริษัทมหาชนเนี่ยเขาเสียหายอย่างเงี้ยเขาถือว่าเป็นการ
อืม อ๋อ
ส่วนหนึ่งของการไซฟอนเงินเหมือนกันนะครับ
อืม
หรือเป็นการทำให้ให้บริษัทมหาชนเสียหาย ตรงนี้เกณฑ์ที่ที่เราจะรับ เอ่อเป็นคดีพิเศษเนี่ยถ้าความเสียหายนั้นเกินกว่าห้า ห้าสิบล้านบาทขึ้นไป
ห้าสิบล้าน
นะครับเราก็จะ อยู่ในอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ต่ำกว่าก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้เราก็ทำได้นะครับแต่ต้องใช้อำนาจของกกพเท่านั้นเอง
อืม ยากไหม ยากไหม ฟังสองฉบับแล้วยากไหม
ฟังแล้วดูเหมือนว่าจะอยู่ที่เจตนาเนาะ คือมีมีมูลนะคะมีเหตุว่าเออมีเจตนาจะจะฟอกเงิน ใช่ไหมคะเพราะว่า นี่คือเจตนาเพราะว่าถ้าเกิดเป็นธุรกิจทั่วไปเนี่ยคงไม่คงไม่ขายให้กับญาติตัวเองหรืออะไรประมาณนี้ซึ่ง
ใช่ใช่ครับต้องเจตนากระทำความผิดอยู่แล้วครับ
พอเรา เราดู ค่ะ
คือพวกนี้เขาจะมีเขามีเทคนิคในการคือที่ที่ผมพูดให้เห็นคือพูดให้เห็นง่ายๆเห็นภาพง่ายๆแต่เทคนิคในการทำของเขาเนี่ยจะซับซ้อนกว่านี้เยอะครับ
มีเจตนา
เพื่อที่จะให้เงินส่วนหนึ่งหนึ่งซึ่งควรจะเป็นของบริษัทมหาชนเนี่ยกลับไปเป็นของตัวเอง
ค่ะ
คือเขาจะได้ค่าคือแทนที่จะได้ค่าตอบแทนจากค่าบริหารอย่างเดียวเนี่ยกลับไปเอาประโยชน์ตรงนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้บริษัทเขาเสียหายครับ ครับ
ค่ะอันนี้นาฬิเข้าใจค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
มาอันที่สามก็คือบริษัทมหาชน คำว่าบริษัทมหาชนก็หมายถึง
อันที่สอง
อันที่สอง
เออ อันที่สองบริษัทมหาชน อันที่สามคือเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ โอ้ อันนี้เนี่ยแมงเม่านี่เจอเยอะมากเลยนะ คนที่เข้าไปเล่นหุ้น ตลาดหลักทรัพย์ แล้วไปสร้างข่าวเท็จ หรือว่าเอาเรื่องของเอ่อข่าวอะไรทำให้เอ่อตลาดหุ้นมันซบเซาลง เอ่อ ราคาดิ่งลง หรือไปสร้างข่าวเท็จว่าเดี๋ยวหุ้นตัวนี้จะขึ้นสูงขึ้น ใช่ไหมคะ ก็เป็นการสร้างกระแสเรียกว่าการปั่นหุ้น อันนี้ก็คือถือว่ากระทำความผิด ซึ่งกรมสอบสวนเนี่ยจะเข้าไปดำเนินการด้วย
ครับ
นะคะ อันนี้ ถามคุณนาลีอีกแล้ว เพราะว่าชอบดูหน้าจอประจำ
ค่ะ
เข้าใจไหมคุณ
ค่ะเสียงก้องมากๆค่ะ
เออ เสียงกล้อง อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราปรับเทคนิคนิดนึงนะ
ก็คือเข้าข่ายการปั่นให้เอ่อเอ่อหุ้นหรือว่าเหรียญนั้นๆนะคะมีมูลค่าสูงขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนก็จะเข้าไปซื้อพอซื้อมากๆปุ๊บเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะคะก็จะเอ่อขายทิ้งเพื่อที่จะเอ่อมีกำไรสำหรับพวกพ้องตัวเองอันนี้ใช่ไหมคะประมาณ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือคือการปั่นหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเอ่อเราจะมีหลายแบบนะครับสิ่งที่ที่พูดถึงนี่คือการเอ่อสร้างราคา คือเราการสร้างราคาเนี่ยจะเป็นการเอ่อเขาเรียกการโยนโยนระหว่างระหว่างคนกลุ่มที่เขารู้กันนะครับ เพื่อให้ราคาเนี่ยมันไปในจุดที่ที่เอ่อนักนักลงทุนเนี่ยเห็นว่าทิศทางของหุ้นตัวนี้กำลังจะขึ้น เขาเรียกว่าทิศทางดีนะครับ กราฟขึ้นสูงเนี่ยก็จะเข้าไปซื้อ เข้าไปซื้อบางพอได้ราคาในจุดหนึ่งที่เขาเขาเขาพอใจเนี่ย เอ่อเขาก็จะขายเขาเขาจะไอตัวที่เขาโยนกันไปโยนกันมาเนี่ยเขาจะขายพอขายทิ้งหุ้นก็จะลง เขาก็จะไปซ้อนซื้อแล้วก็ขึ้นไปก็ขายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการว่าเอ่อช่วงระหว่างที่ที่เขาได้ส่วนต่างจากการที่จากการซื้อขายหุ้นเนี่ยจะได้กำไรมหาศาลส่วนคนที่จะเข้าไปเอ่อออกไม่ทันเข้าไปราคาที่สูงแล้วต้องขาดทุนอันเนี้ยมันเกิดความไม่เป็นธรรมกับคนกลุ่มนี้ถ้าถ้ากราฟของหุ้นจริงๆหรือผลประกอบการของหุ้นจริงๆเนี่ยมันไปในทิศทางที่มันควรเป็นเนี่ยมันก็จะเกิดความเป็นธรรมในการในการลงทุนเมื่อคนเข้ามาก็มีความเท่าเทียมกันไม่ใช่ให้มีเกิดความได้เปรียบระหว่างคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะน่าสนใจ
ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยนะคะนั่น
จะมีอีกเรื่อง ครับจะมีอีกบางอีกมันจะมีอีกบางบางกรณีก็คือเป็นเรื่องของการที่เขาไปล่วงรู้ข้อมูลภายใน
อืม
ว่าเออตอนเนี้ยผลประกอบการของบริษัทเนี้ยมันสมมติว่ากำลังจะประกาศผลประกอบการว่าบริษัทเนี้ยมีผลประกอบการเอ่อกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เขาก็ถ้าเขารู้ว่าผลประกอบการดีเขาก็จะรีบไปซื้อหุ้นตั้งแต่ยังไม่ประกาศ
อืม
ซื้อไปก่อนเลยซื้อไว้พอประกาศปุ๊บถ้าผลประกอบการนี้หุ้นขึ้นแน่นอนถูกไหมครับเขาก็ไปขายตอนนั้นนี่เขาใช้ข้อมูลภายในนะครับนี่เขาก็ใช้ข้อมูลภายในเพื่อจะได้ให้ตัวเองได้ประโยชน์อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม ทั้งสามกรณีเนี่ย เดี๋ยว
ค่ะทีนี้ผู้เสียหายเนี่ยผู้เสียหายในกรณีนี้นะคะจะร้องเรียนยังไงอะคะจะอยู่ๆจะไปบอกว่าเอ่อ
คราวหน้า
โดน ปั่นหุ้นทำให้เสียทรัพย์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจุดไหนจะไปเริ่มณตรงไหนอะค่ะจะไปเริ่มในจุดที่ตัวเองมีข้อมูลพร้อม
คือ
พร้อมแล้วหรือว่า มีความสงสัยสามารถร้องเรียนเข้ามาได้อย่างนี้ไหมคะ
ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยตัวผู้ลงทุนเองอาจจะมีความสงสัยอย่างที่ที่ที่ทางคุณอารีว่านะครับอีกส่วนหนึ่งเรามีกลไกสำคัญในการ ดำเนินการในตลาดทุนนะครับก็คือตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีโปรแกรมในการ เฝ้า ติดตามพฤติกรรมการซื้อขายหุ้นแต่เขาไม่ไม่ได้ไปติดตามพฤติกรรมของคนนะครับเพราะเขา คอมพิวเตอร์มันตามคนไม่ได้มันก็จะดูว่า transaction ในการซื้อขายมันผิดปกติไหม ถ้ามีผิดปกติหรือในส่วนที่ ทำเขาเขาเขาวางระบบไว้แล้วมันเกิด alert ขึ้นมาเนี่ยเขาเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยจะแจ้งมาที่กลต กลตเขาก็จะเข้าไปตรวจสอบ พอกลตเข้าไปตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีการผิดปกติเขาก็จะ ไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินการกับคนที่กระทำความผิดนะครับอันนี้คือ process หนึ่งในส่วนที่กลตมีอำนาจตามกฎหมายนะครับถ้ากลตเข้าไปดำเนินการแล้วไม่เป็นผลตามกฎหมายที่กลตรับผิดชอบและมีผลเช่นว่าเขาเรียกมาปรับ หรือ เรียกมาเพื่อดำเนินคดีทางทางปกครองเขานะครับเรียกปรับหรือดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วไม่เป็นผลเนี่ยเขาถึงจะส่งมาให้ พนักงานสอบสวนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการ นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการดำเนินการ แต่ตัวผู้เสียหายเองถ้ารู้เรื่องก็สามารถ ร้องทุกข์ดำเนินคดีได้หรือทาง หน่วยกำกับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์หรือกลตเนี่ยเขารู้เรื่องเขาก็จะมาดำเนินการเช่นเดียวกันก็เป็นการคุ้มครองตัวผู้ลงทุนไปด้วยตามอำนาจหน้าที่เขาอะนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นภารกิจที่เอ่อบางทีเครือข่ายของเราเนี่ยที่เล่นหุ้นอยู่หรือว่าดำเนินอะไรอยู่เนี่ยนะคะก็สามารถถ้าเกิดเราระแคะระคายหรือว่าเราเห็นพฤติการแห่งคดีเนี่ยเราก็สามารถร้องมาที่กรมสอบสวนได้เช่นเดียวกันถูกต้องไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะทีนี้ไปดูเรื่องอีกอีกฉบับหนึ่งอะค่ะกฎหมายสถาบันการเงินหรือการประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาต อธิบายให้ชัดเจนหน่อยได้ไหมคะว่าลักษณะกฎหมายอันเนี้ยเป็นมีเคสประเภทไหนบ้าง
ก็จริงๆจริงๆเรื่องพวกนี้มันจะเป็นเรื่อง finance เถื่อน นะครับเป็น finance เถื่อนคือทำตัวเป็นสถาบันการเงินนะครับแต่ไม่ได้รับอนุญาตไม่ได้จดทะเบียนเป็น
อืม อืม
ผู้ผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทย เขาตั้งตัวเป็นเป็นเป็น
อืม
สถาบันการเงินมีการรับฝากเงินมีการให้กู้เงินมีการให้ดอกเบี้ยอะไรเหมือนกับสถาบันการเงินทุกอย่างแต่ไม่ได้รับอนุญาต ไม่รับอนุญาตอันนี้ก็จะผิดตามพรบสถาบันการเงินหรืออีกกรณีหนึ่งเป็นผู้บริหารสถาบันการเงินหรือเป็นกรรมการหรือเป็น
อืม
ผู้ที่ดำเนินการของสถาบันเงินไปให้สินเชื่อ กับ ในสมัยก่อนจะมีการให้สินเชื่อกับหลักทรัพย์ที่ไม่มีมูลค่า
อืมอ๋อที่เราเคยเห็น
หรือมูลค่าต่ำกว่าปกติอย่างเงี้ยครับคือที่ดินที่ดินในต่างจังหวัด ราคาสักประมาณ ไร่ละเอาเป็นไร่แล้วกันนะครับไร่ละสองแสนสมมุตินะครับแต่ให้ เอามาเป็นหลักประกันสินเชื่อกู้เงินจากแบงค์ นะครับ
หนึ่งล้าน
ในในราคายี่สิบล้านอย่างเงี้ยครับที่เห็นชัดๆนะครับจากราคา
โอ้นี่
หนึ่งแสน สองแสน แล้วมามาค้ำประกันเงินกู้ยี่สิบล้านแน่นอนว่าเอ่อเงินกู้เนี่ยมันราคาสูงจำนวนเงินเนี่ยมันสูงกว่าหลักทรัพย์อยู่แล้วเขาก็ปล่อยยึดนะครับปล่อยยึดมันก็กลายเป็นหนี้เสีย สถาบันการเงินนั้นก็เสียหายบางแบงก์บางธนาคารที่เราเคยเห็นอยู่เมื่อปีสี่เมื่อตอนต้มยำกุ้งมันก็ล้ม เสียหายไปแล้วแบงก์ส่วนใหญ่จะเป็นมหาชนมันไม่ได้เสียหายเฉพาะคนที่ที่เป็นผู้ผู้ประกอบการนะฮะประชาชนทั่วไปก็เสียหายไปด้วยรวมทั้งคนที่เป็นลูกค้าของแบงก์ที่มีเงินฝากอยู่ด้วยอย่างเงี้ยครับก็ก็เสียหาย
อืม อืม
มันเป็นการเสียหายในวงกว้างนะครับ